เทียบชัดๆ อดีตของหนุ่มกรรชัย นึกว่าเจมณฑลกำเนิดพลอย นักแสดงพิธีกรมากความสามารถ หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ที่อยู่ในช่วงถูกพูดถึงแทบไม่เว้นวันกันเลยทีเดียว ที่ไม่ว่าบ้านเมืองจะมีประเด็นข่าวสารร้อนแรงประเด็นไหน หนุ่มกรรชัยดำเนินหน้าที่พิธีกรอย่างเต็มที่ เจาะลึกหาข้อมูลมาเล่าให้ฟัง จนรายการแต่ละรายการของเขามีเรตติ้งพุ่งกระฉูด แต่ถึงแม้ว่าเขาจะโลดแล่นในวงการบันเทิงมาหลายปี ความออร่าหล่อเหลาก็ไม่จางหายไป อย่างล่าสุดเขาได้โพสต์ภาพสมัยอดีต ผิวพรรณขาวใส ดวงตามีเสน่ห์ จมูกโด่ง พร้อมระบุแคปชั่นว่าใคร งานนี้คนดังในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างแห่เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ถล่มทลาย พบว่าส่วนใหญ่ต่างทักเป็นเสียงเดียวกัน ว่ามีความเหมือนเจมณฑลจิรา อยู่ในร่างหนุ่มกรรชัยนั่นเอง